กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกค่ะ จริงๆแล้วประเด็นคำถามมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะ จากท่านผู้แทนกรรมาธิการทั้ง ยี่สิบหก คณะและท่านสมาชิกวุฒิสภารายรายบุคคลนะคะ แต่ทุกประเด็นเนี่ยได้ได้ได้จดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการบันทึกและกราบเรียนขึ้นไปนะคะจะขออนุญาตตอบในบางส่วนนะคะ อาจจะตั้งต้นที่ตัวตัวกฎหมายก่อนนะคะเนื่องจากเมื่อสักครู่ทางท่าน ท่านอาจารย์กาญจนรัตน์ท่านได้กล่าวแล้วนะคะว่าทุกๆประเด็นที่ท่านสมาชิกได้กล่าวมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ที่ตัวตัวบทกฎหมายนะคะตอนนี้จะเห็นได้ว่า หลายๆท่านได้ ได้อภิปรายแล้วก็มีการพูดถึงตัวร่างกฎหมายหลายฉบับที่ยังเห็นว่ายังเป็นปัญหาอยู่นะคะ ในส่วนของ ประเด็นปัญหาของกฎหมายอาจจะนำเรียนนะคะในบาง <coughs> บางฉบับนะคะยกตัวอย่างเช่นของท่านพลเอกเลิศรัตน์นะคะที่ท่านได้กล่าวถึงกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของกฎหมายประมวลกฎหมายท้องถิ่นกับตัวรายได้ของอปทนะคะตัวนี้ยังอยู่ที่ส่วนราชการนะคะยังไม่ได้มีการเสนอมาที่กฤษฎีกานะคะน่าจะยังคงคงพิจารณาในตัวรายละเอียดอยู่แต่ในส่วนของการจัดทำบริการสาธารณะกับการกระจายอำนาจไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสองฉบับนี้เนี่ยทางกฤษฎีกาได้นำมาพิจารณานะคะแล้วก็ทำเป็นเรื่องส่งออกกลับไปแล้วนะคะโดยมีชื่อใหม่ว่าร่างกำหนดกรอบและเป้าหมายการจัดทำบริการสาธารณะซึ่งในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยจะมีทั้งในเรื่องของการจัดทำบริการสาธารณะและการกระจายอำนาจ ในไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในตัวหลักการอยู่ค่อนข้างมากนะคะ ในส่วนของกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะคะของท่านพลเอกชูศักดิ์กฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นกฎหมายสำคัญนะคะแล้วก็เป็นกฎหมายกลางกฎหมายหลักในการบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็ มีการพิจารณาทบทวนแก้ไขอยู่ณขณะนี้ตามที่กำหนดอยู่ในบิ๊กร็อกซึ่งดำเนินการโดยทั้งกรรมการปฏิรูปประเทศด้านบริหารราชการแผ่นดินแล้วก็ทางกพรเองก็มีการดำเนินการด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวตัวร่างกฎหมายคงจะมานำรวมกันแล้วก็เสนอครม.ไปในคราวเดียวกันเลยนะคะพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนก็เช่นเดียวกันค่ะทางกพคง ก็กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งรวมไปถึงในเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐโดยใช้ระบบคุณธรรมด้วยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการออกพระราชบัญญัติมาฉบับหนึ่งคือกฎหมายกำหนดมาตรฐานคุ้มครองจริยธรรมนะคะอันนี้เป็นกฎหมายตามรัฐธรรมนูญซึ่งทางกพคงจะได้มาพิจารณานะคะว่า เนื้อหากลไกข้างในนี้เพียงพอแล้วหรือไม่นะคะซึ่งถ้ายังไม่เพียงพอก็คงจะต้องมีการพิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งของคุณหมออำพลนะคะบอกว่ากฎหมายส่งเสริมเรื่องของ เอ็น จี โอ ที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นกฎหมายคุ้มครองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นกฎหมายค่อนข้างสำคัญนะคะในกฤษฎีกาตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ค่ะแล้วก็มีการนำตัวร่างนี้ขึ้นเว็บไซต์เพื่อรับฟังความคิดเห็นในระบบกลางของของกฤษฎีกานะคะจะกราบเรียนว่าเป็นร่างกฎหมายที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีข้อคิดเห็นจากประชาชนนะคะทุกภาคส่วนค่อนข้างมากนะคะในร่างกฎหมายอื่นๆนะคะเวลาเราขึ้นเว็บไซต์โดยส่วนใหญ่แล้วเต็มที่เลยเนี่ยประมาณหลักสิบหรือหลักร้อยนะคะในเรื่องของความเห็นแต่สำหรับร่าง เอ็น จี โอ เนี่ยมีความเห็นมาที่กฤษฎีกาทั้งหมดตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าความเห็นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่กฤษฎีกาคงจะต้องนำมาพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะว่าตัวร่างที่จะเสนอต่อไปเนี่ยจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมอย่างไรค่ะ ในเรื่องของร่างพรบอำนวยความสะดวกนะคะเป็นร่างกฎหมายสำคัญนะคะและถือว่าเป็นกฎหมายชิ้นโบแดงเลยตอนนั้นที่ออกมานะคะเพราะว่าเป็นกฎหมายที่จะเอื้อประโยชน์กับประชาชนที่ค่อนข้างมากนะคะ ปัจจุบันตอนนี้ได้ครบรอบระยะเวลาในการทบทวนกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญนะคะทางสำนักงานกพลกำลังอยู่ในระหว่างการนำตัวกฎหมายฉบับนี้เนี่ยรับฟังความคิดเห็นแล้วก็มีการจะมีการเสนอปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงต่อไปค่ะ ในส่วนของกฎหมาย ข้อมูลข่าวสารทางราชการนะคะแล้วก็กฎหมายขัดกันแห่งผลประโยชน์กฎหมายข้อมูลข่าวสารของทางราชการอยู่ระหว่างการพิจารณาของทางสปนนะคะสำนักงานปลัดสำนักนายกแล้วก็กฎหมายขัดกันแห่งผลประโยชน์เนี่ยทางปปชน่าจะกำลังพิจารณาที่จะเสนอกลับเข้ามาโดยที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในตัวหลักการอยู่ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เป็นร่างที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันปราบปรามการทุจริตเนี่ยได้ให้ความสนใจแล้วก็เร่งรัดขับเคลื่อนในเรื่องนี้อยู่นะคะ ในส่วนของร่างกฎหมายโดยหลักๆแล้วก็น่าจะมี เอาแล้วก็มีของท่านคำนูนนะคะ ร่างพรบคุ้มครองทรัพย์สินตกค้างนะคะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังได้เสนอกลับเข้ามาที่ครม.แล้วนะคะแล้วก็ณขณะที่มีการสอบถามความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะปรากฏว่ามีความเห็นแล้วก็ข้อสังเกตมาจากหลายหน่วยงานที่ค่อนข้างมากสำหรับพรบฉบับนี้นะคะ ทางครม.ทางท่านนายก ขอประทานโทษนะคะทางท่านนายกก็เลยมีความเห็นว่าให้ส่งเรื่องนี้กลับไปให้ทางกระทรวงการคลังที่จะไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าโดยนำข้อสังเกตของส่วนราชการ <coughs> ทั้งหมดเนี่ยนะคะเอากลับไปพิจารณาด้วยนะคะ สำหรับกฎหมายคงจะมีโดยหลักๆประมาณนี้นะคะส่วนข้อสังเกตของท่านท่านอาจารย์กาญจนรัตน์เป็นข้อสังเกตที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะคะเกี่ยวกับกระบวนการตรากฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกอนุบัญญัติให้ครบถ้วนแล้วก็การเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะได้นำไป พิจารณาปรับปรุงต่อไปนะคะ ในส่วนอื่นๆนะคะที่ท่านสมาชิกได้กล่าวถึงนะคะโดยส่วนใหญ่แล้ว ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะนำกลับไปแล้วก็พูดคุยนะคะโดยอย่างยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของ การปฏิรูปในด้านการกีฬานะคะซึ่งได้มีการหยิบยกมาหลายประเด็นอย่างเช่นของท่านพลเอกทวีปนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้ประสานติดต่อไปยังทางปยปกระทรวงซึ่งก็ได้รับคำตอบมาจากปยปกระทรวงว่าได้มีการดำเนินการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักสูตรนะคะในเรื่องของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติก็ได้มีการบรรจุหลักสูตรลงไปในการศึกษาขั้นพื้นฐานแปดกลุ่มสาระแล้วนะคะการดำเนินการในเรื่องของแผนพัฒนาบุคลากรด้านการกีฬาก็มีการดำเนินการให้เป็นไปตามหลักให้เป็นไปตามมาตรฐานโดยมีการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเป็นผู้ที่กำกับรับรองแล้วก็ดูแลฐานข้อมูลบุคลากรของด้านการกีฬาในเรื่องของศูนย์การฝึกกีฬาแห่งชาตินะคะ มีการดำเนินการณขณะนี้เนี่ยทำเป็นสองระดับนะคะโดยมีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาระดับภาคนะคะปัจจุบันนี้มีอยู่ห้าแห่ง สำหรับศูนย์ ศูนย์วิทยาศาสตร์ระดับจังหวัดปัจจุบันมียี่สิบหกแห่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างจำนวนสิบเอ็ดแห่งแล้วก็มีเป้าหมายที่จะให้มีศูนย์วิทยาศาสตร์ครอบคลุมทั่วประเทศจังหวัดละหนึ่งแห่งนะคะ ในส่วนอื่นๆคงคงคงจะขออนุญาตว่าจะได้นำข้อมูลนะคะต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไปส่งต่อให้กับทางปยปกระทรวงนะคะเพื่อที่จะให้มีคำตอบตรงนี้กลับขึ้นมาแล้วก็จะได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะแล้วก็มีการดำเนินการต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน